ลูกค้าหนีตายเจ้าของร้านสติแตก ลูกค้าเป็นพระเจ้าเจ้าของร้านเป็นปีศาจ จริงๆแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ ถ้าพูดกันดีๆ ที่กูฟังจากโหนกระแสวันนี้นะสนุกมากเป็นโหนกระแสที่ชาวบ้านชอบแบบนี้ คือ ที่กูคาดว่าเป็นแบบนี้อ่ะ นั่งอยู่บนรถใช่ไหมเจ้าของร้านใช่ไหมถอยรถไป มอง กล้อง มองกระจก ถึงมีเด็กแต่เห็นไม่ชนแน่นอน ลูกค้ามา นี่ สวมบทเป็นชาวบ้านหนึ่ง เฮ้ยมึงขับยังไงเนี่ยไงมันต้องมึงกูกัน อ้าวก็กูมองกล้องแล้วมองกระจกแล้วนี่เห็นไหม หลักๆเลย เดินมานี้น่าจะมีนะน่าจะมึงกู เห็นว่าในรายการเขาบอกว่าเสียงแข็งใช่ไหมน่าจะอารมณ์นั้นแหละมึงกูแหละ ก็เดินไปใช่ไหมเดินไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บน่าจะไปกินข้าวแล้วล่ะกำลังจะไปกินข้าวกำลังจะไปเอาเงินให้เจ้าของร้านแล้วเจ้าของร้านไม่ทนไงอารมณ์ขึ้นไงมึงกูเสียงแข็งใส่กันไงไปครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะไปด่าต่อก็ต้องไปด่าต่อใช่ไหม ลูกค้าเก๋าเหมือนกันไงคนจริงของแท้เหมือนกันไงตัวตัวเปล่าประมาณเนี้ยหนึ่งหนึ่งกูไหมเอาเปล่าวัดไหมวัดไหมแล้วแบบนี้ มันก็เลยมาเป็นช็อตประจันหน้ากันสุดท้าย มีเหมือนกับ เสียงปืนลั่น อารมณ์นั้นอ่ะ โผล่เข้ามา กลายเป็นพ่อตานี่ไปก่อน ไปไม่จะแจ้ง ลูกค้าเสื้อแดง ปั้งปั้งเท่านั้นแหละครับ ลูกน้องมา นี่มีคอมเมนต์บอกว่าทำไมลูกน้องไม่ห้าม ลูกน้องอ่ะ แล้วบรรดาเจ้าของร้านเจ้านายอ่ะโดนอ่ะ ส่วนครอบครัวทีนี้ทำไงอ่ะ มีคนแก่มีเด็ก หนีตายดิครับ พยายามจะขึ้นรถ เจ้าของร้านที่บอกว่าภาพตัดภาพตัด คอมเมนต์ชาวเน็ตชาวโซเชียลบอกภาพตัดร้านปิดกูดูทรงแล้ว น่าจะไปต่อไม่ไหวครับดูแล้วไม่มีวุฒิภาวะ EQ วันนี้คนไทยชาวบ้านได้เห็นความสำคัญของ EQ การควบคุมอารมณ์ยามเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจฟังได้ฟังอะไรที่ไม่เข้าหู เหตุนิดเดียว ถ้าเขาเดินมาเฮ้ยมึงขับรถยังไง โทษครับโทษครับผมดูแล้วครับแม่งจบ แล้วยิ่งตัวเนี่ยเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของร้าน ลูกค้าเขาคงคิดว่าร้านเรา ดีอร่อย ตามจากเพจตามจากอะไรมาหรือไม่ก็ใกล้บ้านไม่ได้มีความอร่อยหรือไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรหรอกมันใกล้เลยแวะมาพอดี ก็เลยมา จากนั้นแล้วเขาก็เอาตังค์มาให้เราใช่ป่ะทำให้เราสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ก็ควรที่จะ ควบคุมอารมณ์ เห็นบอกว่า ภาพตัด แต่ คนบนรถอ่ะ มันเป็นคุณย่าเป็นอาม่าแล้วก็มีเด็กด้วย แล้วดูเหมือนพยายาม ชนรถแล้วเหมือนจะพยายามชนคน มันก็เลยจะกลายเป็นพยายามฆ่าซึ่งพี่กูพูดไว้ท้ายคลิปเมื่อคืนวันเสาร์เอาแค่คิดพออย่าไปทำเลยครับ เดี๋ยวรอดูดิยาว สวัสดีครับ พยายามฆ่า ก่อนที่จะตัดคลิปพี่กูบอกพยายามฆ่าเห็นไหม ตรงกับทนายแก้วเลยกูวิเคราะห์ไว้ตรงเลย ต้องรอดูครับว่า ตอนเนี้ยกระแสรถทัวร์ ช่วงแรกบอกว่าพอกัน กระแสรถทัวร์เริ่มไปทางเดียวกันแล้ว มันเกินไปมาก มันเกินไปมากดูเหมือนฝั่งลูกค้า จะ มีความชอบธรรมมากกว่า ใจเย็นๆ เป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่อารมณ์ร้อนนะครับแล้วก็สำหรับ คนไทยที่ ถูกต้องมาก่อนถูกใจ อะไรที่ไม่เข้าหู ก็ต้องหัด ควบคุมอารมณ์ ไม่ใช่แบบเฮ้ยกูแน่กูอะไรถึงเวลาเกิดเหตุวุ่นวายเกิดเหตุ ถึง ตำรวจ ถึงศาล ตอนนี้แหละ มานั่งคิดว่า ไม่น่าเลย เปลี่ยนจากไม่น่าเลยเป็นไม่เอาดีกว่า น่าจะดีกว่าไหม สวัสดีครับ